ทุนนี้นะคะจะเป็น โครงการศึกษาภาษาและวัฒนธรรมจีนค่ะ ระยะเวลาที่ไปศึกษาก็ สี่ เดือนนะคะ หรือ หนึ่ง เทอม เริ่มตั้งแต่เดือนมีนาถึงกรกฎาค่ะ ในทุนนะคะก็จะรวมถึงค่าตั๋วเครื่องบิน ค่าหอพัก ค่าเทอมค่ะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันค่ะ ในการ เลือกคัดเลือกนะคะ ก็จะใช้เกณฑ์การตัดสินโดยการ เอ่อ ดูเกรดนะคะ แล้วก็ มี คะแนนสอบวัดระดับทางภาษาจีนค่ะ แล้วก็ใช้การสัมภาษณ์ด้วยค่ะ ก่อนไปนะคะก็ ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมากนะคะ ก็แค่มั่นใจในการพูด ภาษา แล้วก็ มีการ เตรียมในเรื่องของ เอกสารเนี่ยค่อนข้างเยอะนิดนึงค่ะ ตื่นเต้นอย่างแรกก็คือที่สนามบินเลยค่ะ แบบว่ากลัวไปผิดมาก การขึ้นก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดค่ะ ไปคนเดียวก็ง่ายมากๆเลย มี ป้ายบอกชัดเจนแล้วก็ ไม่ ได้กดดันอย่างที่คิดค่ะ โดยมหาลัยที่ไปนะคะ ก็เป็นมหาลัย Yunnan Minzu University นะคะ ไปที่นู่นอย่างแรกที่ปรับตัวนะคะ ก็คือเรื่องอาหารค่ะ อาหารไม่ค่อยถูกปากคนไทยอย่างเรานะคะ มันก็จะมันๆเค็มๆนิดนึง ในส่วนเรื่องการใช้ชีวิตไม่ได้ปรับตัวอะไรมากแค่ เอ่อ เดิน เยอะมากๆค่ะ เพราะที่นู่นจะเดินกันเป็นปกติอยู่แล้วค่ะ ในหอนะคะ ก็จะเป็นหอต่างชาติทั้งหมดค่ะ แล้วก็โชคดีนิดนึงก็คือได้รูมเมทเป็นคนไทยค่ะ ในเรื่องการเรียนนะคะ ก็ไม่ได้หนักเลยค่ะ แล้วก็จะมีกิจกรรมคลายเครียดให้นักศึกษาต่างชาติทุกเดือนเลยค่ะ อย่างเช่นกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆของประเทศจีนค่ะ แล้วก็มีให้นักศึกษาต่างชาติได้ร่วมกันทำอาหาร แล้วก็ เอ่อ แข่งขัน ทัก ทักษะภาษาจีนค่ะ แล้วก็มีในเรื่องของ กิจกรรมให้คนต่างชาติเรียนรู้วัฒนธรรมจีนเยอะมากๆเลยค่ะ ไม่เคร่งครัดเรื่องการแต่งกายไปเรียนค่ะ ก็แค่สุภาพ ไม่แต่งแบบว่าโป๊จนเกินไป แล้วก็ คนจีนค่อนข้างตรงต่อเวลามากค่ะ ประทับใจมากๆเลยก็คืออาจารย์ต้อนรับ นักเรียนชาวต่างชาติมากๆค่ะ แล้วก็ การเรียนการสอนที่นู่นนะคะ อาจารย์ก็จะตรงเวลามากๆค่ะ แล้วก็เวลามาสอนก็จะมีของขวัญเล็กๆน้อยๆแล้วก็ขนมมาให้เพื่อนๆในห้องค่ะ ประชาชนทั่วไปเอ่อคนจีนทั่วไปก็ ค่อนข้างที่จะน่ารักกับคนต่างชาติอะค่ะ หนึ่งเลยก็คือมั่นใจที่จะพูดภาษาจีนมากขึ้นค่ะ เพราะว่าเขาไม่สนเลยว่า เราจะพูดผิดหรือเปล่า แค่มั่นใจก็ โอเคแล้วอะค่ะ นอกจากภาษาก็จะเป็นในเรื่องของ มิตรภาพค่ะ ได้เพื่อนเยอะมากเลยค่ะ เพื่อนต่างชาติน่ารักมากๆค่ะ ก็ฝากถึงน้องๆ หรือเพื่อนๆทุกคนที่อยากไปประเทศจีนนะคะ การไปประเทศจีนไม่ได้ยากอย่างที่คิดค่ะ ถ้าเราเอ่อมีความเตรียมความพร้อมในเรื่องภาษาแล้วก็ สอบวัดระดับไว้ให้พร้อมเนี่ยก็มีโอกาสมากๆเลยค่ะที่จะได้ไปค่ะ ก็ขอบคุณอาจารย์ในสาขานะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่ ให้กำลังใจแล้วก็ support มากๆเลยค่ะ 艾老师，这一个学期真的很感谢您的悉心照料。ก็ขอบคุณอาจารย์ที่มหาวิทยาลัย Yunnan Minzu University นะคะ อาจารย์ดูแลอย่างดีมากๆเลยค่ะ ในตอนแรกก็ไปรับที่สนามบิน ช่วงแรกๆยังปรับตัวไม่ได้ก็ให้คำปรึกษาค่ะ แล้วก็มีการไปทำอาหารแล้วก็ทานอาหารที่บ้านอาจารย์ด้วยค่ะ ก็เป็นการ เรียนรู้วัฒนธรรมอย่างหนึ่งเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ